บา ลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2567 ครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนา ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้มีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นอรุณรับทรัพย์นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลท่านก็ได้นั่งปรกอธิษฐานจิตเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพาดูบรรยากาศภายในวัด ซึ่งมีโรงทานเยอะมากครับ วันนี้นี่โรงทานนะครับ โรงทานเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูโรงทานแต่ละโรงทานนะครับว่ามาจากไหนแล้วก็มีทั้งหมดกี่โรงทานนะครับ โอ้โรงทาน130นี่อันนี้130 130โรงทาน นะ130โรงทานนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่125นะครับ เป็น130อันนี้โรงทานจากไหนครับ
วัดป่าใหม่นิคมพัฒนารามครับจังหวัดยโสธร
อยู่ไหนครับ อ๋อมาจากยโสธร
พระอาจารย์โกมล
ครับ อันนี้เป็นโรงทานอะไรครับ
โรงทานผัดกะเพราไข่เจียว
ผัดกะเพราไข่เจียว
แล้วก็แกงฟักครับ
ครับผมครับสาธุนะครับ นะครับโรงทานมีทั้งหมด130โรงทานนะครับท่านผู้ชม โรงทานเยอะมาก ตอนแรกที่ผมเห็น ใน เพจ Facebook บอกว่า125โรงทานแล้วก็ ผมมาเห็นตรงนี้นะครับ สุดแค่125ครับแต่จริงๆแล้วมีทั้งหมด130โรงทานนะครับเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจดูโรงทานนะครับเรามาดูบรรยากาศ การรับของจากโรงทานนะครับตอนนี้โรงทานก็เริ่มแจกกันแบบ ทุกโรงทานแล้วนะแจกทุกโรงทานแล้ว เราดูนะครับ แต่ละคนนะครับ นี่ คนไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับคนได้เยอะก็เยอะครับ <laughs> ท่านผู้ชม คนไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะครับ เข้าแถวไม่ทัน ดู <laughs> ได้ปะครับลุง
ได้นะ
<laughs> ดู ผมไปเข้าช่องไหนผมก็ไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะท่านผู้ชม ทางนี้ก็หมดแล้วนะครับ พอประกาศแป๊บเดียวนะครับหายเกลี้ยงเลยโรงทานนะครับ คนได้เยอะก็เยอะครับคนไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ มีบางคนก็เอากระเป๋ามาเลย เอากระเป๋ามาใส่สะพายเลยนะครับ เราไปดูนะ
วัดป่าอรุณธรรม
เราไปดู
ของคนตำบลเหยียบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ทีแรกผมหา
ยินดี สาธุชนญาติโยม
ว่าจะถ่ายโรงทานทุก
ลูกศิษย์ในองค์หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลทุกท่านทุกคน
โรง ครับ ทุกโรงทาน แต่ว่า
ที่เดินทางมาทั้งทางใกล้และทางไกล
ถ่ายได้ไม่ครบครับ พอประกาศแจกปุ๊บหายวับไปกับตาเลย
ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสาน
ครับ
วัดป่าอรุณธรรมยินดีต้อนรับ
ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับวันนี้
หายวับไปกับตาเลยนะครับพอประกาศว่าแจกได้
จุดประสงค์ทุกท่านเป็นที่ทราบกันดี
<laughs> ดู
ว่าวันนี้จะมีการอธิษฐานจิตวัตถุมงคลรุ่นอรุณรับทรัพย์ จุดประสงค์ในการ อธิษฐานจิตครั้งนี้เพื่อที่จะได้นำเงินมาสร้างศาลาของฉัน
ดู
และเผาแม่ตะเคียนให้แล้วเสร็จสืบต่อไป กราบนมัสการพระครูอรุณธรรมาภินันท์หลวงพ่อชุมพรสันตสีโล พระคุณเจ้าทุกรูป กราบสวัสดีท่านผู้กำกับ ท่านนายอำเภอ
โอ้นี่
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
แสบบอ
หน่วยงานราชการที่เข้ามาช่วยงานในวัดป่าอรุณธรรมวันนี้
แสบแสบ พ่อค้าลอตเตอรี่ครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับท่านผู้ชม ทางนี้ก็เกลี้ยงหมดแล้วอันนี้นะฮะ อันนี้เหมาเลยรางวัลที่หนึ่ง
สิ่งที่เราจะหลงลืมไม่ได้เลยก็คือเจ้าภาพโรงทาน
รางวัลที่หนึ่ง
ขอขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกท่านทุกคน
ทางนี้ มีอะไร เดี๋ยวเราจะได้กินไหมเนี่ยครับ
เจ้าภาพโรงทาน
จะได้กินไหม
ท่านพระอาจารย์ให้ความสำคัญนะครับ เพราะคนที่จะมาเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ต้องเป็นผู้เสียสละ
โอ้โรงทานนี้ อันนี้เป็นโรงทานอะไรยังเหลืออยู่
ต้องเป็นผู้มีจิตศรัทธามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะทำบุญจริงๆ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว นี่โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับ
เพื่อเป็นการตอบแทนเจ้าภาพโรงทานนะครับเจ้าภาพโรงทานทุกหนึ่งโรงทานที่มีรายชื่อที่ลงทะเบียนไว้ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับไปมอบบัตรหนึ่งบัตรให้ท่านจะได้รับเหรียญพิเศษจากทางวัด
หมดแล้วนะครับตรงนี้
ฟังดีๆนะครับ
บรรยากาศโรงทาน
สำหรับเจ้าภาพโรงทานที่ลงทะเบียนไว้ มีชื่อโรงทานชัดเจน ให้ท่านอยู่กับโรงทานของท่าน จะมีเจ้าหน้าที่นำบัตรไปให้เพื่อที่จะรับวัตถุมงคลนะครับ
หมดแล้วครับทุกโรงทานเลย หมดภายใน พริบตา
วันนี้พวกเราได้มารวมกันทำความดีนะครับมาร่วมบุญ
นี่ครับ หมดภายในพริบตา
เป็นบุญเป็นมหาบุญมหากุศล
อันที่เหลืออยู่นี้ก็แถวยาวนะครับอันนี้ อะไรเนาะเดี๋ยวไปดูก่อนที่เหลืออยู่ที่หลังเนี่ย อันนี้เป็นขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำยา
พี่น้องมาเมื่อฟ้ามัวดินนะครับ
อันนี้ก็ยังมีอยู่ อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นขนมปังนะครับน้ำผลไม้ครับ
งบประมาณในการที่จะสร้างหอฉันและหอแม่ตะเคียนตั้งงบไว้8
ก็ยังเหลือ
ล้านบาทนะครับ
โอ้8 ล้านบาท
เหรียญอรุณรับทรัพย์ถูกสร้างมีเนื้อทองคำ
สร้างหอฉันกับ
เนื้อนวะ
ศาลาแม่ตะเคียน
เนื้อเงิน เนื้อกระไหลทอง และก็เนื้อทองแดง เนื้อทองคำหมดแล้วครับ เนื้อเงินหมดแล้ว เนื้อนวะหมดแล้วครับ
ที่เหลืออยู่ก็แถวยาวนะครับที่หมดแล้วก็หมด
กระไหลทองหมดแล้วครับ
เพราะว่า
เนื้อทองแดง
หลายๆคนเนี่ย
ก็จะไม่เหลือครับแต่ด้วยความเมตตาขององค์หลวงพ่อท่านบอกว่า
เอาถุงมาใส่ มันก็เลยหมด เร็วนะครับ
บ้านท่านอยู่กาฬสินธุ์
คนบางคนก็ที่มาก็ไม่ได้กิน
ไม่บรรจุของท่าน
คนที่มาทีหลังก็ไม่ได้กิน
ก็เลยจำเป็นจะต้องแบ่งส่วนหนึ่งมาให้บูชาที่วัดนะครับ